ครับตีเราโดนแล้วนะครับมาเช็คไซส์ปลานะครับ ดูไซส์นะครับ
จิ๊บหายแล้ว
กล้องอ่ะกล้องข้าก็เปิดอยู่
ดูไซส์นะครับดูไซส์นะครับ
ใส่นะครับ
มี3นะครับตัวนี้
ดูนะครับ ระลิกม่วงนะครับ
หัว เหยื่อที่ใช้ test ในวันนี้ฮะระลิกม่วงนะครับ
ละลิกม่วงนะครับ
ดูไซส์ปลานะครับ
ดูสายปลานะครับ
ลากขึ้นมาเลยครับตีลากขึ้นมาเลยครับดูไซส์ปลานะครับ
จะหลุด
ตัวนี้นี่
ดูนะครับ
อาจจะมีถึง3นะครับ ลาก
อุ้ยนี่มันช่อนหรือชะโดครับ
ไหวปะเนี่ย นี่ปลาช่อนนะครับ
เฮ้ยปลาช่อนไอ้เหี้ย
นี่ป
ช่อนหรือ
โอ้
ลาช่อนนะครับ
ชะโด
ไอโอ
ไซส์ขนาดนี้นะครับถ้าครูส้มเปิดนี่นะฮะถ้าครูส้มเปิดจะ
เฮ้ยจะบอกว่า เฮ้ยตัวเล็กที่มันใหญ่มากอะแก
เราจะให้ดูครับว่าใหญ่ไม่ใหญ่นี่ครับเทียบกับหัวนะครับ
เออ เฮ้ยทำไมแขนมีแค่นั้นเองอะ
กำปั้นนะครับ ดูนะครับ
ทำไมแขนมัน
นี่นะครับ
โอ้ย
เก็บผักด้วยเลย มันไม่อยากข้ามคัน
นี่นะครับ เทียบนี่เลยนะครับเราจะให้เห็นกันไปเลย
ไอ้ยะ
นี่นะครับ รอฟังเลยนะครับว่าทริปนี้นะครับครูส้มจะเปิดเมื่อไหร่จะอะไรยังไงนะครับ
เดี๋ยวรอกำหนดวันอีกทีนะคะเดี๋ยวจะบอกกันแน่นอนใครไม่มานะพลาดแน่ครั้งนี้
นี่มันชะโดนี่วะเนี่ย
นี่ครับ
จริงๆโอ้ยมันใหญ่มากอะแก
ตอนเขาปล่อยอ่ะถ่ายไว้ อุ้ย เดี๋ยวปลาฉีก
นี่ครับเดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับ ไปเลยครับ ไว้ให้เป็นตาเกมนะครับ
โอ้ยไปแล้ว